นี่คือ EV 700,000 บาทที่เร็วที่สุด ชาร์จ 140 กิโลวัตต์ มี ADAS ครบสุด แถมยังขับหลัง แต่ทั้งหมดนี้ต้องแลกด้วยเบาะปรับมือ และไม่มีที่ปัดน้ำฝนหลัง ในรถปี 2025 คุณจะได้เทคโนโลยีสุดล้ำ หรือฟีเจอร์พื้นฐานที่ขาดไม่ได้ 2 คันนี้ Geely EX5 หรือ Atto 3 จะยอมให้Leapmotor B10 ชนะด้วยราคา 688,000 บาทได้ไหม สวัสดีครับ วันนี้เรามีศึกใหญ่ของ BSUV ไฟฟ้า 3 ค่ายที่ราคาเฉือนกันแค่หลักพันบาทเท่านั้น ทั้ง Geely EX5 ตัวเริ่มต้น 699,000 บาท B10 ตัวเริ่มต้น 688,000 บาท และเจ้าตลาดอย่าง BYD Atto 3 ตัวท็อป 699,900 บาท เราจะมาเจาะสเปคดูว่าใครมีดีอะไรซ่อนอยู่บ้างครับ ใครแรงสุด Geely และ B10 ให้แรงม้ามาเท่ากันที่ 218 แรงม้า ชนะ Atto 3 ไปนิดหน่อย แต่ Geely EX5 แตกต่างด้วย แรงบิดสูงสุดถึง 320 นิวตันเมตร และยังเป็นผู้ชนะด้าน ระยะทางวิ่งไกลที่สุดที่ 430 กิโลเมตร WLTP ส่วน B10 มีจุดเด่นด้านการขับขี่ที่แตกต่าง เพราะเป็นคันเดียวที่ใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ซึ่งให้feeling การขับขี่ที่สนุกกว่าขับหน้าครับ มาถึงจุดที่ B10 ฉีกหนีคู่แข่งไปเป็นทุ่งครับ B10 ชนะขาดด้วยกำลังชาร์จสูงสุดถึง 140 กิโลวัตต์ ซึ่งเร็วกว่า Geely 100 กิโลวัตต์ และ Atto 3 88 กิโลวัตต์แบบก้าวกระโดด ทำให้ B10 กลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งสำหรับคนที่ต้องเดินทางไกล และต้องการประหยัดเวลาที่ตู้ชาร์จครับ มาดูเรื่องความสบาย และฟีเจอร์ที่บางคันมี บางคันไม่มีกันครับ มิติและความกว้างขวาง Geely เป็นคันที่ใหญ่ที่สุด ทุกมิติ ยาว 4,615 มิลลิเมตร กว้าง 1,901 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,750 มิลลิเมตร แปลว่าน่าจะให้ห้องโดยสารที่กว้างขวางที่สุดในกลุ่ม Atto 3 ให้ ground clearance 175 มิลลิเมตร สูงที่สุด เหมาะกับการลุยถนนขรุขระหรือน้ำท่วมขังในเมืองมากกว่า ฟีเจอร์ที่น่าเสียดาย Atto 3 เป็นผู้ชนะด้านความสบาย ด้วยคันเดียวที่ให้ฝาท้ายไฟฟ้ามาเป็นมาตรฐาน Geely และ B10 ไม่มี B10 ข้อเสียที่ชัดเจนคือไม่มีที่ปัดน้ำฝนหลัง ซึ่งเป็นปัญหาในการขับขี่หน้าฝน และเบาะคนขับยังเป็นแบบปรับมืออีกด้วย Geely เป็นคันเดียวที่มีเบาะคนขับปรับไฟฟ้าพร้อมระบบเป่าลม ระบายอากาศทำให้ความสบายในการขับขี่ดีที่สุดในกลุ่มครับ ในศึกสามเส้าราคา 700,000 บาทนี้ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบครับ คุณต้องเลือกตามความสำคัญ สรุปครับ ในศึก 3 คันราคา 700,000 บาทนี้ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่มีคันที่ใช่สำหรับคุณ ซื้อ Leapmotor B10 688,000 บาท ถ้าคุณขับทางไกลบ่อย และต้องการชาร์จไว 140 กิโลวัตต์ ชอบความสนุกในการขับ ยอมแลกความสะดวกสบายเพื่อประหยัดเงินและได้ performance ใช้รถส่วนใหญ่เดินทางระยะสั้นกลาง ระยะทาง 375 กิโลเมตรพอใช้ ซื้อ Geely EX5 699,000 บาท ถ้าคุณขับทางไกลมาก และระยะทางสูงสุดที่ใช้บ่อยอยู่ในช่วงนี้ 430 กิโลเมตร เน้นความสบายในเมืองร้อนอย่างประเทศไทยด้วยเบาะระบายอากาศ ต้องการห้องโดยสารกว้างเหมาะกับครอบครัว ไม่รีบร้อนเรื่องชาร์จมากนัก 100 กิโลวัตต์ก็โอเค ซื้อ BYD Atto 3 699,900 บาท ถ้าคุณต้องการ ground clearance สูง 175 มิลลิเมตรสำหรับถนนขรุขระน้ำท่วม ชอบความสะดวกสบายครบ ฝาท้ายไฟฟ้า หลังคาซันรูฟ เชื่อมั่นในแบรนด์เจ้าตลาด BYD ไม่รีบร้อนเรื่องชาร์จ 88 กิโลวัตต์ช้าสุดแต่ยังพอใช้ได้ ถ้าเป็นผม จากที่ได้สัมผัสเหลือ 2 คันอีกแล้ว คือ B10 กับ EX5 เพราะว่า เน้นเรื่องการนั่ง Geely เบาะหลังนั่งสบาย ข้างในเรียบง่าย วัสดุดูดี วิ่งได้ไกลนะ แต่อาจจะขับเหนื่อยนะ เพราะไม่มีระบบช่วยขับขี่ มีแค่ Cruise Control แต่ถ้าใช้แค่ในเมืองก็ไม่เป็นไรนะ ก็แค่ชาร์จไม่บ่อย ยังไงแบตเยอะมันครอบคลุมหมด จะวิ่งไกลหรือวิ่งสั้น ส่วนอีกรุ่นคือ B10 ถึงแม้จะเป็นเบาะผ้า แต่การออกแบบภายในผมว่าดูดีกว่า EX5 อีกนะ Legroom อาจจะน้อยกว่าหน่อย แต่มันพอดี พอดี เยอะกว่า JQ5 นะ และองศาเบาะหลังพิงสบายกำลังดี ไม่ตั้งชันเกินไป บางคันนี่หลังตรงเกินไป ถ้าให้จบคงไปตัวท็อป เบาะหนังดูดีและนั่งดีมาก ส่วนที่ปัดน้ำฝนหลังไม่มีก็ ไม่เป็นไร แก้ได้ด้วยน้ำยาที่ทำให้น้ำไม่เกาะกระจก แลกกับการได้ขับหลังก็คุ้มแล้ว ส่วนใหญ่ผมใช้กระจกข้างมากกว่ากระจกหลังด้วย กระจกหลังใช้ตอนถอยจอด ซึ่งก็มีเซ็นเซอร์หลังถอยจอด กับกล้อง 360 องศาทดแทนได้ รุ่นนี้บอกเลย รถใหม่มากๆ บางประเทศในยุโรปเพิ่งจะได้เริ่มรีวิวรถกันเองนะ ส่วน Atto 3 ตัวท็อปนี้ ผมว่าเป็นสายกลาง สมมุติต้องการซื้อรถ EV แต่ไม่อยากคิดเยอะ เป็นคนง่ายๆ สบายๆ ก็เดินไปจองไปซื้อได้เลยนะ ได้ของครบเพียงพอ และสบายใจกับศูนย์บริการที่เยอะ ตอนนี้ 176 สาขาทั่วประเทศแล้วนะ อารมณ์ประมาณนี้เลย เหมือนคิดอะไรไม่ออกก็โตโยต้าก่อน ฮ่าฮ่าแล้วเพื่อนๆจะเลือกคันไหนดี ถูกแต่แรง Leapmotor B10 หรือแพงแต่สบาย BYD Atto 3 หรือระยะทางสุดยอด Geely EX5 ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ